ปิฏฐิทุกกะ 5. สวิตักกะทุกกะ สวิตักกา dhamma ธรรมมีวิตก อวิตักกา dhamma ธรรมไม่มีวิตก 6. สวิจาระทุกกะ สวิจารา dhamma ธรรมมีวิจาร อวิจารา dhamma ธรรมไม่มีวิจาร 7. สัปปีติกะทุกกะ สัปปีติกา dhamma ธรรมมีปิติ อปปีติกา dhamma ธรรมไม่มีปิติ 8. ปิติสหคตะทุกกะ ปิติสหคตา dhamma ธรรมสหรคตด้วยปิติ ณปีติสหคตา dhamma ธรรมไม่สหรคตด้วยปิติ 9. สุขสหคตะทุกกะ สุขสหคตา dhamma ธรรมสหรคตด้วยสุขเวทนา ณสุขสหคตา dhamma ธรรมไม่สหรคตด้วยสุขเวทนา 10. อุเปกขาสหคตะทุกกะ อุเปกขาสหคตา dhamma ธรรมสหรคตด้วยอุเบกขาเวทนา ณอุเปกขาสหคตา dhamma ธรรมไม่สหรคตด้วยอุเบกขาเวทนา